โอเคนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมา เดินทางกันนะครับ ไปที่อำเภอฝาง นะครับ แต่ก่อนที่จะผ่านอำเภอฝางเราต้องผ่าน อำเภอไชยปราการนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ กำลังอยู่ เลยโครงการห้วยลึกนะครับหมู่บ้านห้วยลึก ก็เป็นโครงการหลวงนะครับที่ ก่อตั้งมานานละนะครับ ดูนะครับบรรยากาศสวยงามนะครับ แต่เสียดาย ช่วงนี้นะครับ หมอกควันเยอะไปนิดนึง แต่ก็ สวยงามอยู่นะครับ ก็เป็นขาที่เราจะ ขึ้นไปที่อำเภอฝางนะครับ วันนี้ผมก็ ขับรถมาคนเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านสวนสตรอเบอรี่นะครับ ก็ สวยงามนะครับ ก็ต่อไปนะครับ อันนี้เรากำลังจะ ขึ้นไปนะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้าน มาเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะขึ้นไปหัวโทซึ่ง เป็นดอยที่ เป็นดอยที่ โค้งนะครับ โค้งเยอะแล้วก็โค้งแคบ เนาะแต่วันนี้เราจะ มาขึ้นดอยนี้กันนะครับแต่แม้แต่บรรยากาศสวยนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นนะครับ ช่วงเย็นก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นช่วงเช้านะครับ จะสวยกว่านี้ซึ่งมันจะเป็นบรรยากาศแห่ง เขาเรียกว่าเป็น บรรยากาศแห่งแสงแดดที่จะส่องภูเขานะครับ ก็จะเป็นแสงที่สวยงามนะครับ ช่วงฤดูหนาว แต่อันนี้ ผมมาช่วงที่หมอกควันเยอะนะครับ แต่ก็ยังสวยนะครับ เราก็จะมีรถ เดินทางสวนไปสวนมานะครับ ซึ่งเส้นทางนี้ เราจะ ทะลุไปถึงเชียงรายนะครับ จากเชียงใหม่มาถึงเชียงรายนะครับ ก็ประมาณ น่าจะประมาณ200 200 เกือบ 300 กิโลนะครับ น่าจะย่นระยะทางจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็รถก็ ไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่ นะครับ ก็จะมีช่วงนี้จะเป็นช่วงของสตรอเบอรี่เนาะก็จะมี ข้างๆทางนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ที่ สวนสตรอเบอรี่ที่เขาจะสามารถที่จะเก็บเองได้นะครับเห็นไหม สวนสตรอเบอรี่นะครับ เก็บเองได้ เขียนบอกไว้ด้วยว่าเก็บเองได้นะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศชิลๆบรรยากาศแบบ ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นบรรยากาศมีไก่ข้างทางนะครับ มีสัตว์เลี้ยงนะครับ มีศาลเจ้าพ่อ นะวัดถ้ำปากแบะนะครับ หมู่บ้านนี้ผมเคยเข้าไปละนะครับ เป็นหมู่บ้านที่สวยงามนะครับ เมื่อประมาณสัก 7 ปีที่แล้วนะครับ7 ปีที่แล้วผมเคยเข้าไป หมู่บ้านถ้ำแกลบ สวยงามนะครับ ตรงนี้ถ้าเส้นทางนี้ทางซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะ ไป ที่ปากทาง ปากตางพม่า หรือภาษาไทยที่แปลง่ายคือปากทางพม่านั่นเองนะครับ ชาวเหนือเราจะเรียกว่าปากตางนะปากตางปากตางคือปากทางนะครับ ก็เส้นทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างจะคดเคี้ยวนะครับ แต่ว่า ข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับ เส้นทางนี้ ในความ รู้สึกของผมนะครับ ผมรู้สึกว่าเส้นทางเนี้ยมันจะถูก เขาเรียกว่าถูกต้องตามวิศวกรนะครับ เวลาเราขับรถเนี่ยมันจะรองรับ แรงดึงดูดของโลกนะครับ ทางพูดตามวิทยาศาสตร์นะผมก็ไม่ได้รู้หรอกวิทยาศาสตร์ แต่ว่าได้เรียนตอนอยู่สักม.4 ม.5 นี่แหละ ก็จะเป็นความรู้แบบนี้นะครับก็จะเป็นทาง เส้นทางโค้งๆเนี้ยนะครับ ลงดอยนะครับ ขึ้นดอยนะครับ ตรงเนี้ยก็จะแบ่ง เขาเรียกว่าเลนนะครับ ออกเป็น3เลนนะครับ เลนฝั่งซ้ายสุดก็จะเป็นเลนขาลงนะครับ ขาลงของเราอย่างนี้ส่วนฝั่งนู้นก็จะมี2เลนนะครับ ขาขึ้นนะครับ ก็จะเป็น2เลน ขาขึ้น2เลน แล้วก็ขาลงก็ เลนเดียวนะครับ ก็จะมีรีสอร์ท รีสอร์ทสวยนะครับรีสอร์ทเชียงดาวฮิลนะครับรีสอร์ทนะครับ เชียงดาวฮิลรีสอร์ทตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นถ้าเรามาเร็วๆเนี่ยเราควรจะระวัง เพราะว่า น้ำหนักรถมันจะทิ้งไปนะครับ ถ้าเรามาเร็วนะครับ ก็ควรจะระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ตรงนี้เนี่ยก็เราถ้ามันมีรถใหญ่ๆนะครับ เพราะว่ารถใหญ่มันจะเยอะนะครับ รถ6ล้อ10ล้อรถสองท่อนนะครับเขาเรียกอะไรไม่รู้ ผมเห็นเรียกน่าจะเป็นรถพ่วงสองนะครับสองท่อนนะ ก็จะขึ้นลงได้นะครับแต่ผมเห็นแล้วผมโอ้โหยกนิ้วให้เลยนะครับ ก็จะ เขาสามารถขับได้ดีนะครับเห็นไหมครับถ้าเราสามารถพยายามถ้าเราสามารถแซงได้ก็แซงไปนะครับในช่วงนี้เพราะว่าถ้าหลังจากนี้เราจะแซงยาก นะครับ แต่ก็ขับอย่างระมัดระวังนะครับ ก็จะโค้ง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  มากเลยทีเดียวนะครับ ก็พยายามที่จะถ้าเป็นไปได้คือเราก็ ใช้ความเร็วที่เราสามารถควบคุมรถได้นะครับ อย่างผมตอนนี้ผมขับประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเลยจากนี้นะครับ ก็จะขึ้นดอยหัวโท ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ยังไม่ขึ้นดอยนะครับ แต่ว่า เส้นทางโค้งค่อนข้างจะเยอะ แล้วรถค่อนข้างจะเยอะนะครับ เยอะด้วยนะครับ ก็ขึ้นลงกันนะครับ รถที่ขึ้นเชียงรายหลายๆคันนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะขึ้นมาทางนี้นะครับ รถขนส่งอะไรต่างๆ ก็จะขึ้นมาทางนี้เยอะนะครับ เพราะว่าเส้นทางนี้ถ้าช่วงที่เป็น ช่วงเทศกาลนะครับ ท่องเที่ยวก็จะมีคนมาเที่ยวเยอะเพราะว่าค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ก็จะมีบรรยากาศแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นช่วงเดือนกุมภาปลายเดือนกุมภานะครับ อากาศเริ่มแห้งแล้วต้นไม้ก็เริ่มแห้งแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่สวยงามสักเท่าไหร่ แต่ช่วงเดือนสักเดือนธันวาอย่างเงี้ยธันวาก็จะสวยงามมากเลยนะครับ เขียว เห็นไหมครับอันนั้นเป็นข้างทางเป็นหมาที่โดนชนนะครับ สังเกตดีๆเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีหมาอยู่ข้างทางอย่างเงี้ยตลอดนะครับ ผมเคยเห็นคนเอาให้อาหารให้มันด้วยนะครับ แถวๆนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีหมาตลอดเลย เห็นไหมครับ ก็จะนอนอยู่อย่างเงี้ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันเหมือนจะมารอคนให้อาหารนะครับ เพราะว่าจะมีคนให้อาหารมันเป็นคนใจบุญนะครับ ผมเคยเห็นผู้หญิงคนหนึ่งลงไปเอาอาหารให้มัน นะครับ หมายถ้าเลยจากนี้ปุ๊บนะครับ เลยโค้งตรงนี้ปุ๊บเราจะถึงหมู่บ้านหัวโท ซึ่งเป็นชื่อดอยที่ตั้งตามหมู่บ้านเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะค่อนข้างที่จะโค้งนะครับ เราควรจะขับรถอย่างระมัดระวังนะครับ ให้มาก เนี่ยนะครับ แต่แถวนี้ ความอุดมสมบูรณ์ยังเยอะนะครับ เห็นผลไม้นะผลไม้เขาเอามาขายตลอดอย่างโดยเฉพาะกล้วยนี่ก็จะมีวางขายตลอดเลย นะถ้าหมู่บ้านเลยตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นหมู่บ้านหัวโทซึ่ง หมู่บ้านแถวนี้น่าจะอาชีพหลักของเขาก็เป็นเกษตร แต่อาชีพหนึ่งที่ผมเห็นก็คือเขาจะตัดไม้นะครับนี่ครับ ที่เราจะถึงตัวเนี้ยฝั่งขวามือของผมเนี่ย ก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ที่เขามาขายนะครับขายอย่างเงี้ยนะครับ จะทำเป็นรั้วอะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะแวะซื้อได้เลยนะครับ ก็เป็นท่อนไม้ที่เขาทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ราคานี่ผม ก็ยังไม่เคยแวะซื้อนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็มีนะครับ เนี่ยครับก็จะมี ตลอดเลยนะครับ เยอะด้วยฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นไม้ไผ่ ที่ขาย นะครับ เป็นอาชีพของเขา นะหมู่บ้านแถวนี้ หมู่บ้านหัวโทนะครับ ก็ตรงเนี้ยถ้าเลยโค้งตรงนี้ฝั่งซ้ายมือของผมก็จะเป็นโรงเรียนหัวโทนะครับ โค้งอันตราย ครั้งก่อนผมเคยเห็นรถ ขนน้ำมันชนกันตรงนี้ นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างซ้ายมือของผมก็จะเป็นโรงเรียนวัดหัว นะครับ ก็ขึ้นไปที่โรงเรียนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ โค้งตรงนี้โค้งซ้ายตรงนี้ปุ๊บนะครับ ก็จะถึงหมู่บ้านทางขึ้นหมู่บ้านแล้วพอโค้งขวาอีกปุ๊บแล้วโค้งซ้ายก็จะเป็นดอยหัวโทเลยนะครับ นี่แต่ค่อนข้างที่จะขับรถชิวๆนะครับ แต่เราจะรีบไม่ได้ นะเพราะว่า มันแคบ นะครับ มันแคบมาก โค้งผมก็ขับประมาณ 60 นะครับเนี่ยครับ 60 ก็ 60 นี่ผมขึ้นเกียร์ 3 ถ้าเป็นเกียร์รถเกียร์กระปุกนะครับ หรือเกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะผมขึ้นเกียร์ 3 นี่ได้นะครับ ผมเป็น Revo รุ่น 2017 นะครับ ก็ขึ้นได้สบายๆนะครับ แต่หลังไม่มีข้างหลังไม่มีของนะครับ รถเปล่านะครับ ก็ จะขึ้นมาประมาณเกียร์ 3 ขับประมาณ 60 นะครับ ไม่ควรจะเร็วกว่านี้เพราะว่าอันตรายนะครับ มันจะมีรถเยอะมากตลอดเลยนะครับ ขึ้น ถ้าคนที่ไม่ชินนะครับ ก็ขับอย่างระมัดระวังนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมันจะแซงกันยากนะครับแซงยากมากเลย ถ้ายิ่งตามรถพ่วงอย่างเงี้ย อันนี้สุดๆเลย ผมเคยตาม อยู่ครั้งหนึ่งมีรถพ่วงนี่แหละ ขับประมาณ 20 กว่ามั้ง โอ้โห ตามไปจนถึงแบบ ถึงหัวดอยอะ จากตรงนี้ปกติผมจะใช้เวลาแค่ประมาณ 15 นาที ตอนนั้นคือใช้เวลา เกือบชั่วโมงประมาณ 40 กว่านาทีนะครับนะครับ โค้งที่เราควรจะโค้งได้สบายนะครับ ก็เพราะว่ามันจะรองรับอยู่ละ แต่ทางมันไม่ได้เรียบนะครับ ก็จะขรุขระหน่อย แต่ ไม่รู้นะครับในความรู้สึกของผมมันน่าจะเป็น กลอุบายอย่างหนึ่งที่ไม่ทำให้เราขับเร็ว ถ้ามันเร็วปุ๊บมันอาจจะเป็นอันตราย ฉะนั้น มันก็ จะทำให้เรา safe ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ไม่ควรจะขับเร็วนะครับ โค้งก็ ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเราช้าหน่อย เราก็ขึ้นเกียร์ 2 ตรงนี้ขึ้นเกียร์ 3 ได้นะครับ แต่เราต้องเร่ง ได้สบายนะครับ แต่มันจะมีถ้าเราเร็วมันจะฟรีนะครับล้อของเราจะฟรีข้าง นะครับ ขึ้นไป อันนี้ผมใช้เกียร์ 2 นะครับ แต่มันจะอาจจะหนัก นี่ก็ขึ้นมาเกียร์ 3 นะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บโค้งนะครับ ขับอย่างระมัดระวังนะครับ ก็ดูเพราะว่าจะมีรถสวนมาตลอดแม้ของประเภทเนี้ยรถแบบเนี้ยเห็นไหมครับรถที่เขาขนของก็จะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับแต่โค้งตัวนี้คนจะระวังหน่อยนะ เพราะตรงเนี้ยถ้าตรงนี้ถ้าเราจะตัดก็ควรจะระวังเพราะว่าอย่างเห็นไหมครับ มันจะมีรถพ่วงรถบัสอะไรอย่างเงี้ย มาตลอดเลยนะครับฉะนั้นเราควรจะระมัดระวังทางค่อนข้างจะแคบ นะครับ ขับอย่างระมัดระวังนะครับ อย่างที่บอกคือไม่ควรจะเกินตรงเนี้ยคือ 40อ่ะ ผมขับประมาณ 40 ตอนนี้นะครับ ขึ้นมาเกียร์3ขึ้นมาเกียร์3แล้วก็ตัวนี้ขึ้นเกียร์3ได้ครับถ้าเรา เร่งไปนะครับส่งใช้แรงส่งไปนะครับขึ้นเกียร์3ได้อยู่นะครับแต่ถ้ามีรถสวนมา ก็ขึ้นเกียร์2นะครับค่อยๆเหยียบไป ผมมาเส้นนี้ เดินทางเส้นนี้มาประมาณ2 ปีแล้วนะครับก็เริ่มชินแล้ว นะครับเมื่อก่อนนี้กลัวมากเลย ขึ้นมานะครับก็จะเป็นเส้นทางคดเคี้ยวอย่างเงี้ยตลอดเลย แต่ก็โอเคนะครับไม่มีอะไรที่น่ากลัวแต่จะมีรถตลอดเดินทางตลอดนะครับ เดินทางตลอดเลย ไม่มีวันไหนที่ผมมาได้แบบรถคันสองคันไม่มีนะครับก็จะมีตลอดเลย ผมว่าปลอดภัยนะเส้นนี้นะครับเป็นเส้น ที่โค้งขึ้นดอยแต่ก็ คนเดินทางเยอะอย่างตรงนี้นะครับผมเกียร์3ไม่น่าจะได้นะครับถ้าเราส่งไม่มีรถด้านหน้าก็ได้อยู่นะครับ แต่ก็ขึ้นเกียร์2นะครับปลอดภัยไว้ก่อน ตัวนี้กลับมาเกียร์3นะครับ นี่ครับอันนี้โค้งตัวนี้ถ้าเราเลี้ยวเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับล้อของเราก็จะปัดเลยนะครับ ผมเคยแล้วนะครับถ้ายิ่งฤดูฝนนี้ แน่นอนนะครับ ตรงข้างๆทางก็จะมีตะไคร่น้ำนะครับติดอยู่เลย นะครับแต่บรรยากาศสวยงามนะครับถ้าช่วง หลังฤดูฝนประมาณสักเดือนหนึ่งประมาณสัก15 วันเนี่ย ก็ สวยงามนะครับประมาณเดือนหนึ่งนะครับถึงเดือนธันวากลางเดือนธันวา ครับช่วงเดือนมกรายังได้อยู่นะครับผมว่า ช่วงกุมภาเนี่ยเริ่มสีเหลืองแล้วนะครับก่อนที่มันจะแห้ง นะครับก็จะมีรถสวนทางตลอด เนี่ยครับ สวยงามนะครับผมว่า ถ้าใครจะมาเส้นนี้นะครับก็ลองศึกษาเส้นทางดูก่อนนะครับเส้นทางค่อนข้างที่จะโค้งเยอะแต่ไม่ได้ถือว่าลำบากนะครับ ขับก็ไม่ได้ยาก แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ ถ้าสำหรับคนขับรถใหม่ๆ ก็ควรจะระวังหน่อยนะครับแต่ผมตอนขับรถแรกๆขับรถยนต์แรกๆเนี่ยผมก็มาเส้นนี้เลย ทำให้เราแบบ ขับรถได้เร็วขึ้นเพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างที่จะท้าทาย นะครับ ท้าทายค่อนข้างจะมาก ครับถ้าหลังจากนี้ก็จะเป็นขาลงนะครับขาลงไปอำเภอไชยปราการ นะครับอันนี้เป็นอนุสาวรีย์พระเจ้า พรหมมหาราชนะครับก็จะเป็นอนุสาวรีย์ นะครับแต่แถวเนี้ยนะครับก็จะมี ธรรมชาติที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ถ้าช่วงฤดูหนาวนะครับ เส้นทางค่อนข้างที่จะโค้งและมีรถเยอะเลย นะ อันนี้ถ้าเราเลยตรงนี้ไปก็จะเป็น เขตอำเภอไชยปราการนะครับ ลงจาก นะครับ ลงอันนี้คือขาลงไปจนถึงอำเภอไชยปราการเลยนะครับ ก็จะมี มาสี่ขาตลอด เส้นทางเลยนะครับ สวยงามครับ สวยงามมากเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นทางที่ท้าทายนะครับ ถ้าใครที่อยากจะลองมาเที่ยวนะครับ ก็ มานะครับ สวยงามนะครับ ข้างบนเห็นไหมครับ ภูเขา ก็จะมีใคร บางคนนะครับ เอาธงขึ้นไปปักนะครับธงชาติ นะครับ ข้างบนนั้นก็จะมีพระธาตุ นะครับ พระธาตุเล็กๆอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเหมือนกับพระที่ไปธุดงค์แล้วก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็ พระท่านก็สิ้นชีวิตตรงนั้นนะครับ นะครับอำเภอไชยปราการอยู่ประมาณ19 กิโลนะครับผมขาลงเนี่ย เส้นนี้เราควรจะใช้เกียร์ต่ำเพราะว่าถ้าเราใช้เกียร์ 3หรือว่าเกียร์4เนี่ยมันถ้าเราเบรกเยอะเนี่ยเดี๋ยวเบรกเรา จะไหม้นะครับฉะนั้นเราควรจะใช้ลงเกียร์ต่ำ ลงเกียร์2เลยก็ดีนะครับลงเกียร์2เลยก็ดีเพราะว่ามันจะเบรกอัตโนมัติของมันนะครับมันก็จะไม่เร็วเกินนะครับ ลงเกียร์2ค่อยๆลงนะครับเราไม่ต้องเหยียบเบรกอะไรมากนะครับก็ปล่อยให้มันลงของมันนะครับ ก็ปล่อยให้มันลงของมันนะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นี่ผมแนะนำให้ใช้เกียร์ต่ำนะครับ นี่เป็น ไม่ควรจะเร็วนะครับเพราะว่าเกียร์ออโต้นี่คือเราเบรกอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเงี้ยเราลงเกียร์ที่เป็นเกียร์2นะครับเกียร์2เกียร์ต่ำมันก็จะลงค่อยๆลงของมัน นะครับ เห็นไหมเส้นทางค่อนข้างที่จะโค้งนะครับถ้ามาเร็วนี่ อันตรายนะครับอันตรายมากเลย นะครับ อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็บิดพวงมาลัยนะครับ มือใหม่ก็ลำบากหน่อยนะครับค่อยๆขับ นะครับ แม้ก็จะมีรถสวนกันไปอย่างเงี้ยนะครับถ้ารถช้าก็จะตามกันเป็นพวงเลยนะครับบางทีมีเป็น20คันนะครับตามกันมานะครับเพราะว่าแซงไม่ได้นะครับ อย่างที่บอกคือถ้าเจอรถประเภทรถพ่วงเงี้ยโอ้โห ติดยาวเลยนะครับ แต่หลายคนเขาก็จะพยายามที่จะแซงตรงเนี้ยนะครับทำที่แซงกันตรงนี้แต่ควรจะระมัดระวังนะครับมันจะมีรถ สวนทางมาตลอดนะครับรถใหญ่ด้วยแต่ละคันนะครับ แต่ ผมว่าเส้นนี้ถ้าคิดตามอัตรา ความโหดของเส้นทางนะครับความโค้งผมว่าอัตราการเกิดอุบัติเหตุน้อยอยู่นะครับ น้อยมากนะครับก็ไม่ค่อยจะมีนะครับผมก็ตั้งแต่ผมเห็นมานี่คือ2ปีนี่เห็นอุบัติเหตุประมาณสัก 2 ครั้งเอง นะครับ ก็คนก็รู้เลยว่าเส้นทางนี้มันค่อนข้างที่จะโค้ง คนก็ยังขับอย่างระมัดระวังนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ โค้งก็จะเป็นโค้งเงี้ย โค้งแบบหักศอกตลอดเลย นะครับ ตรงนี้เวลาขาขึ้นเนี่ย ก็ตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เขาจะแซงกันตรงโค้งอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะระมัดระวังเป็นอย่างมากเลย นะครับ เลยตรงนี้ก็จะเป็นมีพระพุทธรูปนะครับ มีร้านกาแฟข้างบนนะครับ เนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นนิกายอะไรเลย เป็นชื่อวัด วิมุตติธรรมนะครับ สำนัก ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นลัทธิไหน นะครับ จะเป็นข้างบนนี้นะครับ แต่ช่วง ฤดูหนาวนะครับ ช่วงท่องเที่ยวเนี่ย ค่อนข้างจะสวยนะครับเส้นนี้นะครับ เป็นเส้นที่คลาสสิกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีหมู่บ้านรอบๆข้างๆนะครับ ตลอดเลย นะครับ อย่างตอนนี้มีรถตามผมอยู่คันนึง นะครับ เขาก็จะไม่รีบกันนะมาเส้นเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาค่อยๆมานะครับ ค่อยๆมากัน ก็จะเป็นบ้านที่อยู่บนดอยอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าลงดอยนี้ปุ๊บ ก็จะเป็นอำเภอไชยปราการนะครับ เส้นทางก็จะเป็นประมาณนี้ รถบัสในที่บอกสวนทางกันมาตลอดเลย นะครับ ค่อนข้างจะสวยนะครับ ถ้าสังเกตดูข้างซ้ายมือของผมนะครับ ก็จะเป็นหน้าผา ที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าช่วงสีเขียวๆนะครับ ช่วงท่องเที่ยวก็จะสวยงามเขียว แต่ทีนี้เผอิญ หมอกควันเยอะไปหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นกัน นะครับ แต่ก็ควรจะขับอย่างระมัดระวังนะครับ เส้นนี้นะครับ ลองดูนะครับ ก็ ถ้าใครจะมาเที่ยว หรือว่าใครจะขึ้นไปเชียงรายนะครับ ขึ้นไปจากเชียงใหม่ถึงเชียงรายเส้นทางนี้นะครับ ถ้าเลยท่าตอนไปนะครับ จะสวยงามนะครับ สวยกว่านี้นะครับ ว่าจะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็หมู่บ้านข้างๆนะครับ ก่อนที่จะถึงเชียงราย จะไปถึงตรงแยก 5 แยก เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น 5 แยก 4 แยก น่าจะเป็นวงเวียนนะ วงเวียนเชียงรายที่จะไปเชียงรายนะครับ ถ้ามาจากตัวเชียงรายเนี่ย ถ้าเราจะเลี้ยวขวาเราก็จะไปแม่สาย แต่ถ้า เราตรงไปนะครับ ตรงไปฝั่งซ้ายมือมันก็จะลงมาทางเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยก็จะไปขึ้นไปถึงวงเวียนที่เลยเชียงรายที่เลยอำเภอเมืองเชียงรายไปนะครับ จะถึงตรงนั้น ถ้าเราจะขึ้นเชียงรายเราก็ ตรงไปแล้วก็ เบี่ยงขวานะครับ เข้าออกไปที่ช่องทางแรกนะครับ ก็จะเข้าตัวอำเภอเมืองเชียงราย แต่ถ้าเราจะไปแม่สายก็ เลี้ยวซ้ายไปนะครับ ก็ขึ้นไปแม่จันอำเภอแม่จันแล้วก็ไปทะลุเชียงรายนะครับ ไปเส้นทางนี้ก็โอเคนะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีรถ สวนทางมาตลอดนะครับ ผมชอบอยู่นะครับ เส้นทางนี้ ยิ่งบ่อย นะครับ ตอนนี้ผม ตั้งแต่บันทึกมาเมื่อกี้ตั้งแต่ เข้า YouTube เมื่อกี้นะครับ ก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ 21 นาที นะครับ 21 นาที 21 นาทีนะครับ ถ้าเรามาปกติไม่มีรถ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะประมาณ 15-20 นาที นะครับ แต่ถ้าเราเจอรถ ใจเนี่ย ก็จะช้าหน่อยนะครับ ถ้าเลยจากนี้เนี่ย ถ้าเลยจากนี้ปุ๊บลงอีกก็จะถึง อำเภอไชยปราการนะครับด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ก็จะเป็น จุดหนึ่งที่เราจะต้องผ่าน แล้วก็ฮิโนกิแลนด์ฮิโนกิแลนด์นะครับฮิโนกิแลนด์ที่เราจะ ต้องผ่านนะมันจะอยู่ฝั่งขวานะครับ ผ่านด่านปุ๊บนะครับผ่านด่านปุ๊บก็เราก็ เล็งไว้เลยว่าจะต้องอยู่ฝั่งขวานะฮิโนกิแลนด์ นะครับ นี่ครับ ก็ถ้าเป็นอย่างที่บอกถ้าเป็นช่วงท่องเที่ยวนะครับแม้ ข้างซ้ายมือผมก็จะมีผักปลูกไว้นะ เป็นที่ราบลุ่มนะครับลุ่มสวยงามเพราะว่าพื้นที่น่าจะพอๆกับเชียงใหม่กับลำพูนนะครับ เส้นที่พื้นที่ ที่ลากยาวมานะครับ เป็น อำเภอที่ค่อนข้างจะยาวนะครับ แล้วก็ สวยงามด้วยนะครับ แล้วก็น่าเที่ยวแล้วก็เป็น อำเภอหนึ่งที่กว้างนะครับ ถ้าตั้งเป็นจังหวัด ผมว่าได้เลยนะครับ ครั้งก่อนผมได้ยินข่าวว่าเขาจะ ตั้งเป็นจังหวัดฝาง แต่ก็เงียบไปนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นด่าน ตรวจค้นนะตรวจค้นเข้าเมือง ครับของไชยปราการ นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารนะครับกับตำรวจ แต่ที่พักนะถ้ามา น่าจะมีนะครับ แต่ผมก็ตัวนี้ก็จะขับผ่าน ไม่ค่อยได้แวะ เนี่ยครับ รถมีตลอดเลยถ้าเลยโค้งตัวนี้ปุ๊บนะครับโค้งตัวนี้ถ้าเลยป้อมจุดสังเกตก็คือถ้าเราถึงป้อมยามที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ปุ๊บพอเราขึ้นตรงนี้นะครับ เข้าโค้งตัวนี้นะครับโค้งซ้ายนะครับ โค้งซ้ายตัวนี้ขึ้นไปปุ๊บนะครับก็จะไปเจอ เจอฮิโนกิแลนด์นะครับเลยอีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็ฮิโนกิแลนด์นะครับถ้าเลยตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ขาลงมาเชียงใหม่เนี่ยนะครับ ตรงนี้ควรจะระวังนะครับเพราะว่าถ้าเรามาเร็วปุ๊บเนี่ยโอกาสที่เราจะหลุดไปตรงนั้นเพราะว่าตรงนี้มันจะมี ช่วงก่อนมีบางทีมีทรายจากที่รถขนทรายนะครับหล่นฉะนั้นเราควรจะระวังเป็นอย่างมากนะครับตรงนี้นะครับขึ้นไปปุ๊บ เราจะต้องสังเกตฝั่งขวามือของเรานะครับฝั่งขวามือของเราก็จะเป็น ฮิโนกิแลนด์นะครับ เนี่ยครับ อีกแป๊บหนึ่งนะครับ เนี่ยครับฮิโนกิแลนด์อยู่ฝั่งขวามือของผมนะครับ ฝั่งขวามือของผมก็จะเป็นฮิโนกิแลนด์นะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับเสาสีแดงๆนะครับสัญลักษณ์แห่งประเทศญี่ปุ่น เขาว่าอย่างนั้นนะครับฮิโนกิแลนด์นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเข้าไปนะฮิโนกิแลนด์ก็ได้แต่ขับผ่าน นะถ้ามีโอกาสนะครับเราจะเข้าไปด้วยกันนะครับแต่วันนี้ผมพามาดูเส้นทางนะเส้นทางนี้นะ นี่ครับรถเยอะนะครับน่าเที่ยวนะครับ ถ้ายิ่งท่องเที่ยวช่วงท่องเที่ยวนี่ อำเภอฝางนี่รถเยอะนะครับนักท่องเที่ยวเยอะ นะครับ ก็ลองดูนะครับก็ถ้าใครที่อยากจะมานะ อยากให้มาลองนะครับเป็นเส้นทางที่คลาสสิกอย่างที่ผมบอก นะครับรถเยอะมากเลย นะครับ น่าเที่ยวนะครับเส้นนี้ทางสถานท่องเที่ยวเยอะค่อนข้างจะเยอะ นะครับ ถ้าเลยจากนี้ก็จะเป็นไชยปราการนะครับมีปั๊มปตท.อยู่ฝั่งซ้ายมือถ้าเลยจากนี้นะครับมีปั๊มปตท.อยู่ฝั่งซ้ายมือ นะครับก็ แวะได้นะแวะพัก นะครับ ตรงนี้นะครับมี เยอะเลยที่ท่องเที่ยวนะ มีโครงการหลวงนะครับ เส้นทางนี้มีโครงการหลวงถ้าเมื่อกี้มีโครงการหลวงตรงห้วยลึก นะครับตรงนี้แล้วก็หลังจากห้วยลึกนะครับก็จะไปนู่นก็จะไปมีที่อำเภอแม่อาย นะครับธาตุดอน นะครับก็จะมีโครงการหลวง ที่ทำมานะครับแล้วก็มี ที่เพิ่งมีมานะครับช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็มี สถานที่ท่องเที่ยวที่ เกิดขึ้นใหม่ นะครับ ที่ เป็นสถานที่ที่ สร้างขึ้นใหม่เพื่อที่จะเป็นศูนย์ที่ดูแลนะครับชาวบ้านนะครับที่ประกอบอาชีพนะครับเมื่อก่อน แถวท่าตอนค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องยาเสพติดเยอะนะครับเขาก็เลยเอาโครงการนะครับ โครงการมานะเป็นโครงการของ พระองค์ท่านนะครับโครงการของ พระองค์นะครับพระองค์สมเด็จนะครับสมเด็จ นะครับเป็นพระองค์พานะครับ ผมอาจจะใช้คำราชาศัพท์ไม่ค่อยได้นะครับแต่ อาจจะ อยากจะให้ สมาชิกได้ดูกันนะครับก็เป็นเส้นทางนี้นะครับน่าท่องเที่ยวนะครับ เส้นนี้ควรจะระวังนะเพราะว่าจะมีรถเยอะนะครับ ก็ คลิปต่อไปนะครับก็ถ้ามีโอกาสนะผมก็จะพาเที่ยวนะครับ เส้นทาง ที่ขี่ผ่านนะครับ ก็ลืมไปอีกอันนึงนะครับถ้าเลยจากเนี้ยนะครับก็จะมี ดอยอ่างขางนะครับก็มาเส้นนี้นะครับเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ดอยอ่างขางก็จะมาเส้นนี้เลี้ยวซ้ายไป นะครับ เนี่ยครับตรงเนี้ยก็จะเป็น ปั๊มปตท.นะครับปั๊มปตท.ที่ให้บริการนะครับ ถ้าเลยจากนี้นะครับก็จะเป็น อำเภอไชยปราการนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ ถ้าเลยตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้น ดอยอ่างขางนะครับ ตรงนี้นะครับตรงโค้งที่ผมกำลังจะถึงเนี่ยนะครับ อุบัติเหตุเกิดบ่อย นะครับผมเห็นอุบัติเหตุ บ่อยนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะถ้าเลยจากตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางขึ้นดอยอ่างขาง